ใครที่ผ่านถนนเส้น 345 ปทุมธานีบางบัวทองนะครับ มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอยู่ริมทาง ชื่อร้านฮงไนท์มีคนแนะนำมานะครับ เขาบอกว่าเป็นรสชาติที่หากินยาก โบราณแท้ๆ ดั้งเดิม ที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นกระดูกอ่อนเจ้าแรกในเยาวราชนะครับ สูตรนี้มีตำนานกว่า 70 ปี ชื่อร้านฮงไนท์คำว่าฮงไนท์ก็มาจากชื่อของเจ้าของดั้งเดิมนะครับ เป็นคนจีนแต้จิ๋ว คนรุ่นเก่าในเยาวราชรู้จักดีนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเขาจะขายแบบหาบเร่อยู่ตรงแถวตรอกเท็กซัสนะครับ เดินไปที่ไหนทุกคนก็จะได้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะครับ เพราะว่าจุดเด่นเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องน้ำซุปเครื่องยาจีนที่หอมเครื่องยาจีนนะครับเกิน 10 ชนิด บวกกับเน้นกลิ่นและรสชาติจากพริกไทยดำที่ซดแล้วจะเข้าถึงความหนักแน่นของรสชาติ จากการตุ๋นเคี่ยวเนื้อนะครับจนได้น้ำซุปที่มีรสชาติเค็มหวานลงตัว เผ็ดร้อนจากพริกไทยดำที่เป็นตัวชูโรง feel จะคล้ายๆก๋วยจั๊บเยาวราชนะครับแต่ที่นี่เข้มข้นกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับแนะนำให้ชิมก่อนนะถ้าชอบรสจัดอาจจะหยอดแค่พริกน้ำส้มนิดเดียวรสชาติต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหลายๆร้านในปัจจุบัน นอกจากน้ำซุปแล้วเนี่ยตัวทีเด็ดเลยก็จะเป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นหมูตุ๋นเครื่องในลูกชิ้นต่างๆนะครับที่เขาใช้ของที่ดีมีคุณภาพทำวันต่อวันไม่มีค้างสต็อกเมนูก็มีเยอะนะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเนื้อมีหมูมีเครื่องในแล้วก็เป็นหม้อไฟนะครับสำหรับคนที่อยากซดร้อนๆรวมถึงมีเมนูข้าวด้วยนะครับพวกข้าวกระเพราเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต่างๆแล้วก็จะมีพวกของทานเล่นนะครับลูกชิ้นปิ้งขนมจีบต้มทำสดใหม่เป็นทางเลือกให้ลูกค้าจะได้ไม่จำเจเวลามากินก็มากินได้เรื่อยๆนะครับอย่างขนมจีบจานนี้ก็ 60 บาทครับแป้งบางไส้หมูเน้นๆแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งนะครับมีทั้งหมูและเนื้อเป็นลูกชิ้นโฮมเมดสูตรโบราณเน้นเนื้อไม่เน้นแป้งนะครับเวลาไปปิ้งแล้วจะได้กลิ่นหอมเนื้อขึ้นมาเลยลูกชิ้นมีทั้งเนื้อและหมูชุดละ 90 บาทนะครับมาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ 60 บาทครับแป้งนุ่มตัวไส้ก็จะมีหมูมีผักนึ่งร้อนๆราดน้ำจิ้มรสกลมกล่อมตัดเปรี้ยวด้วยพริกน้ำส้มนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับเราสั่งเป็นหมี่เนื้อรวมถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ยเส้นที่เข้ากันมากที่สุดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคงจะเป็นเส้นหมี่นะครับมันจะดึงรสน้ำซุปได้ดีถ้าร้านไหนเลือกเส้นหมี่ได้ดีเนี่ยความอร่อยมาแน่นอนแล้วก็เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบจีนโบราณจะขาดเครื่องในไม่ได้ครับในชามนี้ก็จะได้ครบทั้งเนื้อสดเนื้อตุ๋นลูกชิ้นเครื่องในราดน้ำซุปร้อนๆลงไปนะครับกลิ่นพริกไทยนี่พวยพุ่งขึ้นมาก่อนใครเพื่อนเลยถ้วยนี้109 บาทนะครับอร่อยครับไม่ต้องปรุงอะไรเลยส่วนชามนี้เป็นเล็กแห้งหมูรวม 89 บาท เส้นเล็กแห้งที่ร้านก็จะหนักกระเทียมเจียวกับซีอิ๊วดำหน่อยนะครับ แล้วก็ชามนี้เนี่ยเป็นหมูก็มาแบบครบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบจีนจะไม่ใส่ถั่วครับ ถ้าเป็นแบบจีนแต้จิ๋วจริงๆเขาจะกินกันแบบนี้คือเน้นรสชาติหอมๆของกระเทียมเจียวซีอิ๊วดำหรือว่าเติมแค่พริกน้ำส้มนิดหน่อยต่อมาเป็นก๋วยจั๊บเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วราคา 109 บาทครับเขาจะใช้เป็นเส้นก๋วยจั๊บนะครับทุกคน แล้วก็ใส่เนื้อเปื่อยนุ่มๆ เอ็นแก้วเด้งกรอบ กินกับเส้นก๋วยจั๊บก็จะอร่อยไปอีกแบบนะครับ มาดูหม้อไฟกันบ้างครับ หม้อนี้เป็นหม้อไฟจิ๋วหมูรวม 139 บาท จะบอกว่าจิ๋วก็ไม่ได้นะครับ เอาแค่เล็กก็พอครับ เพราะว่าเครื่องเขาเนี่ยใส่มาให้เต็มหม้อ มีผักแยกมาให้นะครับ ใครจะกินแบบปรุงน้ำจิ้ม กินแบบลวกจิ้มแบบนี้ก็ได้ หรือสั่งเส้นลวกมาเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมากันหลายๆคนและชื่นชอบเนื้อเป็นพิเศษเนี่ยก็จัดหม้อไฟใหญ่เนื้อรวมไปเลย 379 บาท ก็จะได้หม้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับกินได้ทั้งโต๊ะ พวกเนื้อเครื่องในลูกชิ้นก็ให้เยอะกันตามขนาดหม้อเลยนะครับน้ำซุปเนี่ยถ้ามันร้อนๆในหม้อไฟแบบนี้มันอร่อยกว่าอยู่แล้วละครับใส่ผักลงไปก็เป็นเกาเหลาครับกินกับข้าวเปล่าหรือว่าเส้นลวกก็ได้แล้วก็มีเมนูข้าวครับกระเพราเนื้อเปื่อยน่ากินมากครับ129 บาทเป็นกับข้าวนะแต่แบบราดข้าวเขาก็มีนะครับเนื้อมาเป็นชิ้นเต๋าใหญ่ๆตรงปกมากแล้วก็จะมีกะเพราหมูตุ๋น129 บาทนี่ก็เด็ดเลยเป็นกระดูกอ่อนมันจะกรึบๆนุ่มๆเอามาผัดกะเพราอร่อยมากครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มเป็นน้ำสมุนไพรหลากหลายรสชาติขวดละ30 บาทก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรโบราณที่รสชาติเข้มข้นนะครับอันนี้ต้องดอกจันไว้เลยหลายคนเนี่ยเดี๋ยวพอนึกถึงก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณอาจจะนึกว่าจะต้องเชงๆจืดๆนะครับที่นี่รสเข้มแน่นอนต้องมาลองครับร้านฮงไนท์เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเดี๋ยวแปะพิกัดรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ